สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは。お元気ですか？先生は元気です。今日วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับคำว่า ไซ ไซแปลว่า ปี อายุกี่ปีนะคะ ใช้กับคำว่า อายุนะคะ เราไปดูรูปประโยคกันเลยนะคะ หลังจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์อายุมาแล้วนะ ถ้าเราจะแต่งประโยคคำว่า พ่ออายุ 50 ปี เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ จิจิ จิจิตัวนี้แปลว่าพ่อนะคะ พ่อของตัวเองนะคะ จิจิวะ 50歳です。もう一度、父は50歳です。พ่ออายุ 50 ปีค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันอายุ 17 ปี 私は17歳です。私は17歳です。私はตัวนี้แปลว่าฉัน 17歳อายุ 17 ปีนะคะ เอามารวมกัน私は17歳ですฉันอายุ 17 ปีค่ะ ต่อไปนะคะ พี่สาวอายุ 20 ปี คำว่า 20 ปีในที่นี้นะคะ เราจะไม่บอกว่านิจูไซนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าฮาตาจินะคะ 姉は20歳です。姉は20歳です。เป็นไงบ้างคะ ยากไหม ทีนี้ถ้าเราลองแต่งประโยคเองนะคะ ดูจากคลิปที่เซนเซกำลังสอน ให้เราเอาคำที่เราต้องการพูดว่าใครอายุเท่าไหร่ คำศัพท์ที่เป็นประธานนะคะ ใส่ชื่อคนตรงนี้นะคะ ตามด้วยอายุ อายุก็คือตรงที่เซนเซทำเป็นสีเหลืองไว้นะคะ คำศัพท์ที่สอนไปแล้ว ให้นักเรียนลองเอามาแต่งประโยคดูนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่เราเห็นในรูปประโยคเมื่อกี้นะคะ อันแรก วาตาชิ แปลว่าฉันนะคะ นันไซ อายุเท่าไหร่ เดสกะ เป็นคำถาม ถ้าเราต้องการถามให้มีคำว่า กะ ต่อท้ายเสมอนะคะ อ่ะดูบทสนทนาอันนี้นะคะเซนเซจะทำสัญลักษณ์ดาวสีดำกับดาวสีเหลือง ก็คือเป็นการสนทนาของคนสองคนนะคะ ดาวสีดำจะถามก่อนนะคะโคฮารุจังวะนันไซเดสกะโคฮารุจังวะนันไซเดสกะ12歳です。12歳です。ナットさんはナットさんは僕は13歳です。僕は13歳です。そうですか。そうですかนะคะอ่ะเรามาดูประโยคแรกช่วยกันนะคะโคฮารุจังอันนี้ก็คือชื่อคุณโคฮารุวะเป็นคำช่วยระหว่างชื่อคนกับคำนามนะคะ ก็คือเป็นประธานนั่นเองนะคะ ประธานตามด้วยคำว่าวะ นันไซอายุกี่ปีเดสกะตรงนี้แปลไปแล้วนะคะ คือคำถาม เอามารวมกันก็จะแปลว่า คุณโคฮารุอายุกี่ปีแล้วนะคะ12歳ですคืออายุ 12 ปีค่ะนัตโตซังวะ แล้วคุณนัทล่ะ ตรงนี้นัตโตะก็คือชื่อคนนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากถามจิ๊บเซนเซล่ะ ก็จะเป็นจิ๊บโตซังจิ๊บปุซังวะจิ๊บปุซังวะนะคะ僕は13歳です。僕は13歳です。ผมกระผมนะคะ僕นะคะ กระผมอายุ 13 ปีครับそうですかอย่างนั้นเหรอคะそうですかอย่างนั้นเหรอคะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสนทนาถามตอบเป็นไงคะ ง่ายไหมอ่ะหวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ ลองฝึกแต่งประโยคดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เซนเซขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะさようならまた会いましょう。